สวัสดีค่ะ 5 โมงเย็น คนออกมาจากรถนะคะ ลุงนะเห็นเราออกมาก็ออกมาด้วย จะออกมาเดินคนเดียว <laughs> ฉันจะออกด้วย อีลุงอีลุงไม่มีอะไรค่ะทุกคน อันนี้มาเดินเล่นอยู่ในแคมป์คาราวานบริเวณคาราวานนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรสำคัญมาก ใครไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะคะ <laughs> พาทุกคนมาดูต้นไม้ใบไม้อีกแล้วแหละ ไปไม่พ้นเรื่องนี้หรอกค่ะ เพราะว่าดิฉันชอบ เดินมาดูสุดมุม สุดมุมตรงนี้นะคะ
That's the water, the river, which is just down behind the caravans over there, just down behind the willow tree. The river down there is prone to flooding.
อ๋อ เวลาน้ำ when it's flooding we can release water to here.
They can stop the water here, stop it going further.
โอเค เป็นแบบเหมือนจุดพักน้ำอ่ะ ไม่ให้น้ำท่วมแบบเนี้ยนะคะ ลึกมากลุงบอกตรงนี้นะคะ อันนี้ viburnum อีกแล้ว นี่คือ viburnum ใบแบบใบโอ๊กนะคะ ไม่ใช่ไฮเดรนเจียนะคะทุกคน <laughs> เออดีใจจังเลย นี่ถ้าดิฉันยังอยู่ที่ UK ดิฉันหักกิ่งเสียบดินใส่กระถางไปแล้วนะคะทุกคน เชื่อไหมดิฉันเป็นจอมขโมย เคยขโมยแบบ เคยเอา <laughs> ขโมย <laughs> เคยหักกิ่งนะคะ กุหลาบที่อยู่ข้างทางอะค่ะ มันไม่มีเจ้าของอะนะ ก็คือมันอยู่ข้างถนนอะก็ตัดเสียบใส่ในขวดน้ำที่มีน้ำอะแล้วก็เอาไปที่บ้านแล้วก็ไปปลูก ติดนะคะ ทุกคนสวยงามมาก น่ารักมากค่ะบอกเลย ดิฉันคือนักขโมยตัวยง <laughs> แต่ว่าจะขโมยในตรงที่มันไม่ใช่ของมีเจ้าของอะนะคะ ทุกคน แบบข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะเก็บเอาก็แซวตัวเองเล่นๆไปงั้นแหละ <laughs> ทุกคนดูต้นนี้สิ ไม่รู้ชื่อค่ะ เนี่ยไม่รู้ชื่อ แต่ถ้าเจอตอนที่มันเป็นเมล็ดแห้ง มันเสร็จดิฉันแน่ๆ <laughs> ดู viburnum แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไฮเดรนเจียนะคะทุกคน 2 วันเมื่อวานนะคะ เป็นวันที่ฝนลงทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งคืนทั้งวัน ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ครึ้มทั้งวันมีฝนแปะๆตอนเช้านะคะ แต่ว่าบ่ายมาสายๆมาบ่ายมาไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็แดดเพิ่งจะมาออกตอนนี้นะคะ5 โมงเย็นประมาณ5 โมง 20 นาทีตอนนี้นะคะ แดดเพิ่งออก มันใช่ต้นสนุนของเมืองไทยไหม มีใครรู้บ้าง เพราะว่ามันมีดอกเหมือนต้นสนุนที่เมืองไทยอะค่ะ ดูลักษณะต้นนะ อันนี้ก็ viburnum แต่เป็น viburnum อีกชนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหม viburnum หน้าตาไม่เหมือนกัน แต่เขาน่าจะมีพวกสปีชีส์พวก DNA ที่เหมือนกันเขาถึงได้จัดอยู่ในโหมดเดียวกัน อันนี้คือน้อง holly
Variegated holly, yeah.
holly แต่ว่าเป็นแบบใบด่างนะคะ น้อง holly อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของใบไม้ที่เป็นคริสต์มาสนะคะทุกคน หนามนะเนี่ยแหลมแหลมแข็งมาก เดี๋ยว พอดอกเป็นดอกเสร็จก็จะเข้าเมล็ดนะคะ เข้าเป็นผล ผลของเขาก็จะเป็นสีแดงเหมือนที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ ส่วนอันนี้คือ nettle เป็นไม้ที่ เพื่อนชาวไทยตั้งชื่อให้ว่าตำแยฝรั่ง แต่มันชื่อว่า nettle นะคะ อย่าสัมผัสแม้แต่นิดเดียวของมัน เพราะว่า มัน สามารถ มีชีวิตจี๊ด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 เข้าไปในเนื้อในหนังเรา ทั้งเจ็บและทั้งแสบทั้งคันค่ะบอกเลย มันก็จะเหม็นหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นน้ำทิ้งเนาะ น้ำขังที่รักอย่าเหยียบดอกไม้เธอเหยียบดอกไม้อะ
Oh, it's only daisies.
เออ only daisy นั่นแหละ ทุกคน ดิฉันจะไม่ให้ลุง
We'll cut them all tomorrow.
ออกไป ไม่ให้เดินด้วย ไป ไม่ให้เดินด้วย
Oh, ow.
<laughs> นี่ค่ะ น้องใบด่าง ดิฉันเคยตัดต้นนี้ออกจากสวนนะคะ
Very, variegated holly.
หนักมาก เนื้อไม้เป็นไม้ที่หนักมากค่ะทุกคน ทุกคนหลังเบี้ยงเพราะขนต้นไม้ต้นนี้ออกจากสวนนะคะ ดิฉันไม่ชอบ คนดูสิสวยเนาะ Danger deep water
Deep water. It's about 15 feet deep, that.
Yeah อยากออกไปเดินตรงนู้น ทุกคน ตอนที่เราได้แคมป์อ่ะ คนที่เขาจัดที่ให้อ่ะเขาพาเราไปนู้นสุดทางแคมป์ทางนู้นเลยค่ะทุกคนลุงบอกเขานะคะ คือเมียฉันนะขาเสียข้างหนึ่ง เดินไกลจากห้องน้ำมากๆ คงจะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยให้มาที่นี่นะคะ ใกล้เข้ามานิดนึง สวยค่ะทุกคนดิฉัน อยากจะได้ไปเมืองไทย เนี่ยค่ะทุกคน มันเข้าเมล็ดแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดิฉันถามทุกคนว่ามันใช่ต้นสนุนไหม มีใครรู้บ้าง มันเข้าเมล็ดแล้ว ดิฉันอยากได้ไป <laughs> จริงๆมันเป็นไม้ที่ชำง่ายมากเลยนะคะ เนี่ย ไม้ที่มีตะปุ่มตะป่ำเป็นตาพวกนี้นะ ชำง่ายมากค่ะ เสียงน้ำไหลจอกจอก อันนี้คือ elderberry นะคะ เป็น elderberry เป็นไม้ อันนี้มีคนเอาเข้าไปที่เมืองไทยแล้วก็ดิฉันก็ สั่งซื้อเขามานะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาเข้าเอง เขาน่าจะเอาเป็นเมล็ดเข้าไปค่ะ เป็น elderberry นะคะ พวกนี้ทำเป็นดอกบานแล้วก็ไปทำเป็นชาได้ค่ะ โอ้ยแดดหมด ทุกคนถ้าดิฉันเผลอหมุนกล้องวุดวัดต้องขออภัยด้วย
You can use the flowers to make a drink and the berries to make wine.
Buddleia ค่ะ Buddleia
Mm.
รอชมเลย อย่าตัดน้องอีกนะ คนสวนนะ นี่ค่ะ Buddleia เดี๋ยวก็จะออกดอกช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคน โอ้ย Buddleia เต็มเลยอะ Buddleia หรือว่า butterfly bush เรียกได้ทั้งสองชื่อนะคะ เขาจะมองว่าเราตลกไหมเนี่ย เราเดินดูชม <laughs> เป็นแบบนี้ด้วย เป็นแบบกระดุมสีเหลืองด้วยค่ะ ไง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 อยากได้ แต่ว่ามันมีเมล็ดขายค่ะทุกคน ดิฉันจะซื้อเอาก็ได้
This could be a white one, isn't it?
ชำง่ายมากค่ะทุกคน หักไปชำ ต้นที่สวนที่บ้านที่ขายไปอ่ะดิฉันก็หักเอาตามข้างทางนั่นแหละค่ะ <laughs> สวยน่ารักจริงเลย นี่ค่ะ elderberry ดอกบานแล้วนะคะ น้องบานแล้ว น้องก็จะมีกลิ่น กลิ่นแบบ balm นะคะ กลิ่นแบบ เลมอนเลมอนนิดนึง คนชอบก็จะบอกว่าหอมดีนะคะ คนไม่ชอบอาจจะบอกว่าทำไมคล้ายๆตีนเป็ดจัง <laughs> ทุกคน น้องเตรียมเป็นดอกเยอะเลยค่ะ Buddleia นะคะ Buddleia แบบนี้นะ ตอนบานแล้วจะน่ารักมากๆเลยค่ะ เฮ้ย น่ารักน่ารัก ถ้ามีจุ๊บไฟแบบนี้แสดงว่าเป็นที่จอดรถนะคะ
Heavy.
นู่นรถเราอยู่คันเดียวตรงนู้นนะคะ นี่เป็นรถคันอื่น ลุงก็ไปพิสูจน์แม่น้ำค่ะ <laughs> ไม่ไปด้วยหรอกลุง <laughs> อันนี้เป็นป้าย นี่นะคะ
Mm.
บอกว่า ระวังกระต่ายนะ อาจจะตกไปในหลุม โพรงกระต่ายก็ได้
Mm.
<laughs> แสดงว่ากระต่ายเยอะนะคะ ประเทศเขากระต่ายเยอะค่ะทุกคน อ๋อ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
This is basically an area for
โอ้ โอ้ใหญ่มาก
tents. No electric.
อ๋อเหรอ พื้นที่ตรงนี้สำหรับเต็นท์นะคะ
So this will be the area for people to put tents up.
ไม่มีไฟฟ้า กระท่อมน้อยตรงนั้นก็จะเป็นที่เล่นของเด็กๆค่ะ
Ooh,
ทุกคน hawthorn
pink hawthorn.
เมื่อกี้จะถ่ายอีกต้นหนึ่งให้ดูแต่ว่ามีคนนอนอยู่ในรถแล้วก็เป็น ช่วงที่มันจะเข้ากล้องพอดีนะคะ ก็เลยไม่ถ่าย hawthorn ที่ดิฉัน บ่นให้ลุงว่าหาที่จอดให้หน่อย จะพาทุกคนดู hawthorn บางคนเรียกว่า May Blossom นะคะ เพราะว่ามันจะออกดอกช่วงเดือนพฤษภา เดี๋ยวจะให้ลุงพาจอดสักที่หนึ่งที่มันแบบเยอะๆ ดกๆ แต่ว่าดิฉันมีคลิปเก่า ที่ทำเกี่ยวกับดอก hawthorn ให้ทุกคนได้ชมแล้วนะคะ เข้าไปดูได้ แต่ว่าดิฉันไม่ใช่กูรูผู้รู้นะทุกคน ดิฉันแค่ไปศึกษาคือได้เห็นได้ปลูก แล้วก็ศึกษามัน เล็กน้อยแล้วก็อยากมาแบ่งปันแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีเจตนา อะไรใดๆทั้งสิ้น อันนี้ buttercup ค่ะ buttercup น่ารักไหมทุกคน เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสจะไปแวะที่ เบเวอรี่เวสต์วูดนะคะ เราเคยถ่าย แต่ว่าในทริปนี้ถ้าเราได้ผ่านมีโอกาสผ่านเราจะไปแวะนะคะ คือถ้าไปสายกว่านี้น้องก็จะ ดอกก็จะร่วงหมดนะคะ
Somebody there on a bicycle tour, bicycle and tent.
<laughs> อันนี้คือน้องผักเสี้ยนที่เพื่อนชาวไทยเขาเก็บมาทำเป็นส้มผักผักส้มอะนะคะ แต่ว่าน้องออกดอกแล้วนะคะเนี่ยน้องออกดอกแล้วน่ารักเชียวจุ๋มจิ้มจุ๋มจิ้มตอนที่เขาเก็บเขาจะเก็บเอาต้นอ่อนกันนะคะ
No car coming, so I can walk for a moment.
อันนี้เป็น hawthorn สีชมพูค่ะ ดิฉันโกรธเมฆก้อนใหญ่ก้อนนั้นมากค่ะ เพราะว่า
Hawthorn,
ดิฉันหนาวแล้วตอนนี้ <laughs> อุตส่าห์เห็นแดดแล้วก็ลงออกมาเดินนะคะ มันไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวด้วยอ่ะ
You see the flood bank, how it works, Veronica? The top of the flood.
ลุงพยายาม present ให้ดูว่าตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี้ยเป็นเนินที่เขาทำท่อน้ำนะคะ Flood alert status <laughs>
So if there's a risk of flooding, they'll put a yellow or a red notice on there.
ต้องมีแบบ เตือนกันนะคะ ก็ต้องเตือน อันนั้นเป็นสำนักงานเขาค่ะ หนาวแล้วดิฉันหนาวแล้วค่ะทุกคน กุหลาบยังไม่ออกนะคะเนี่ย กุหลาบเป็นพุ่มๆเลยนี่ตรงนี้สวยไหมคะทุกคน แคมป์ของเราสวยไหม แคมป์บางแคมป์ก็ไม่ได้สดใสสวยงามเท่าไหร่หรอกนะ แต่ถ้าเป็นของ organization เป็น caravan camping caravan club ที่เขาดูแลเองจัดการเองมันก็จะสะอาดสะอ้านมีระเบียบแบบนี้แหละค่ะเพราะเขาจ้างเขามีเงินที่จ้างพนักงานทำความสะอาดได้นะคะ โอ้ยหนาวแท้โอ้ยอยู่แค่ 14 องศาแน่นอนเลยตอนนี้
You used it last year. I said our second year with it. You think between then and now, you've forgotten a lot of stuff.
Really?
Yeah, it went up all right.
So an angle on. I said, "Do you want a hand?"
กลับไป
I said, "Oh yes, please."
ฮัลโหลกลับเข้าสู่รถน้อยๆของเราค่ะทุกคนดิฉันหนาวมาก โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรแค่เดินเที่ยวบริเวณรอบๆแคมป์ให้ทุกคนได้ดูเนาะแล้วก็ได้ดูบรรยากาศว่ามันหน้าตาเป็นประมาณไหน หลังจากที่พาทุกคนไปดูห้องน้ำห้องท่าอะไรมาแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้หนาวมากค่ะทุกคนขึ้นรถก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย